อืมอืมบิ๊กซีวันนี้ วันเสาร์ ยี่สิบห้าพฤษภา เอาไปทางไหนล่ะสู ลูกสาวกำลังเลือกของอยู่ แต่คนก็ไม่ค่อยมี
นี่ถุงโลตัสบาทหนึ่ง นี่เหรอ ซื้ออันใหญ่เลยเอ้ยนี่ทำยังไงบาทเลย
ก็ดูว่าอันไหนที่มันน่าเอา
ปกติผัดก็ใช้เป็นสปาเกตตี้ แต่มันก็โล
คนโล่งมากเลยเบื่อแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอะเอาอะไร
อันนี้เส้นเล็ก
นะ
แล้วมักกะโรนีจะเอาพาสต้า
อาหารหมาเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาหารหมานะ เอาอะไรก็เอา
ได้เลย
มักกะโรนี นี่มันเส้นยาวเส้นเส้นยาวนี่มันเรียกอะไรมักกะโรนีมันเหรอ
ของเส้นเราเรียกสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ไอ้เล็กๆนี่อะไรเนี่ย
แล้วมักกะโรนี
มักกะโรนี
เอาอะไร จะเป็นสปาเกตตี้หรือจะมักกะโรนี
แล้วแต่อยากกินอะไรก็ ซื้อเอาดิ
เอาสปาเกตตี้ดีกว่าเส้นอะไรดี เอาเส้นใหญ่ๆ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้มาเลยหยิบมาอีกหน่อย บ้านเราหมดยังวะ
นี่นี่
อันนี้ เอาเส้น
ไป
อันเล็กดีกว่าเลยอันซ้ายอ่ะ นี่ไหนแต่ว่า
คนนะครับ
ยังหาพริกไทยไม่เจอนะเนี่ย
แล้วกับแม่หนู
อะไร
อะไรอ่ะ เอาไปทำพวกขนมสิงคโปร์
ใช้แป้งมันอย่างเดียวยัง
มันรั่วปะ
ฮะ
อันนี้
ใช้แป้งมัน
เขาไม่ได้ใช้แป้งข้าวเจ้าเหรอ
น้ำมันแป้งมัน ไม่ไม่แป้งมัน
ใช้แป้งสิงคโปร์แป้งมัน
อันนี้แป้งมันเหรออ่านยัง
ต้องเขียนว่าแป้งมัน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แป้งข้าวเหนียวก็ได้นะ
แกให้เอาแป้งมันมันเป็นอะไรหยิบแป้งมันไปใส่อันนึง
มันรั่วจะเอาเหรอ
มันรั่วทุกอันเลยเหรอ มันไม่รั่วมันไม่ได้รั่วมันเป็นแผล
ไม่รั่วก็ไม่รั่ว ใช่
เอาถุงนึง
ไม่เอาอันเล็ก
อ้าว
ไม่ทำอะไรหมด
แม่หยิบอันนี้มา
เออทำดีๆมันจะขาดของเขา
เออ
อันนั้นแหละถุงเล็กถุงนึง เออกินไม่หมดหรอก เดี๋ยวอ้วน
เปล่าแม่บอกไปทำพิเศษ
อืม
เฮ้ยหนูอยากกินมานี่ แต่นี้มันได้ค่ะนะได้ได้
อะไร
หนูยังไม่ได้พริกไทยเลย
พริกไทย
ได้หรือเปล่า
ได้ยัง เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับบิ๊กซีว่างมากเลยวันนี้สวัสดีครับผมบิ๊กซีพระประแดงเนาะ